เมนูต่อไป ผัด ผักใส่บักพริก ผัดบักพริกใส่หม้อ <laughs> สวด ใส่บักพริก ฮ้อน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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใส่ผักใส่ผัก อืม อืม เลยเลย กลับไปกลับมาให้ผักมันสุก อืม แน่นอนเลยวะ จอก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  ใส่ยังใส่เนี่ยมันเสียบ เครื่องปรุงนี่ยังใส่แบบ ตามขั่วตามเหือน ใส่เข้าไป พริกเกลือเจียว นี่ตอกนี่สู้ เรียบร้อยกุเล่กุเล่ยังเข้ากันนะ โอ้นกเต็มเลยนอนอยู่ต้นเหนียว ของกิ๊กกักกิ๊กกักแซวเลย นกกระจอก นกกระจอก เนี่ย ไข่อันนี้ไข่เขาเจียวไว้เลยเด้อ หลักขั้นตอน ใส่ไข่เข้าไป ผัดผักใส่ไข่ สุดยอด อืม เดี๋ยวเอิญเสื้อหายมาเสิร์ฟจักไปรอเอิญทั้งไรมันก็จะ เฮ็ดมันจะแสบเนาะ เรียนลงทงหรือสิเรียกสากหรือสิเรียกหมอ ฮะ เบิ่งสิซิมเบิ่งบาด อ๋อ ซิมเบิ่งจักหน่อยเนาะ โอ้สารน้ำหาน้ำบ่พอ เอาน้ำในโอ่งมาสดมาซิม ซิมเบิ่งก่อน โอเค เปรี้ยวๆหวานๆมันๆแนวใดอุ่น เอาพร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ ใส่มักก็ได้นี่ มักกินผักนะใส่ ผักสดนี่เป็นมักนะเด้ เสือหลายก่อน พอพอพอ เราต้องมาไทยนะ พร้อมเสิร์ฟเสิร์ฟเองมานี่ แผนก แผนกเสิร์ฟจะไปทางไหนเสิร์ฟเอง เออ ลองลองพี่น้อง ผัก ผักคะน้าอินโดอินโดเพิ่นนะ อืม อืม แซ่บ เออถั่วถั่วฝาก ลวกมื้ออื่นเมนูมื้ออื่นลวกจ้ำแจ่ว อืมแซ่บ อีกหน่อยวะ เอาปะกินข้าวนำกัน ก็แล้วก็ลงมือ สองเมนูวันนี้พอแล้ว นะพอแล้วก็ลงมือนะครับเด้อมาแซ่บๆกันนะ